อืมเต็มจุลูอยู่เด้
แม่น
มันบ่ทันอ้วน
อืม
มีลูกบ่จักตุ
บ่น่า
ฮะ
บ่เป็นตามี
บ่เป็นตามีบ่
คันมีคันมีมันสิจักเดือนมันก็มีที่จ่อยสิ มันคือหลังแหลม
มันจอยมาแต่น้ำเขาเว้ย
บ่ทันถึง
มันคือหลังแหลมแต่ซั่น
มันจอยมาแต่น้ำเขากระเบน
คันงัวมีลูกมันคือสิบ่เต็มกว่านี้จักหน่อยอยู่บ่
ตอนนั้นมามาหลายใดเฮ้อนี่ฮะ
ก็หมื่นเอ็ดห้าร้อยเว้ย
อ่า
อืม
ตู้สิให้เพิ่มรายใดนี่
กำไรจักพันนี่แหละยังว่าได้สิให้อยู่ดอกซ้ำ
อ่า หมื่นเอ็ดห้าร้อยก็เป็นหมื่นสองห้าร้อยบ่
เออ
หมื่นสามพุ่น
โอ้บ่ได้ดอก
สามก็ได้อีกบ่
บ่บ่
หมื่นสาม
แพงโพด
<laughs>
ซื้อไปขุนไว้
อ่า
เลี้ยงไว้
หน่อยปีใหม่หน่อยช่วงอันนี้
อืมใส่ปีปีใหม่
ปีใหม่เขาหน่อยว่าเอาอีกบ่
อืม
ปีใหม่นี่
อืม
อืม
น้อยๆนี่ปีใหม่
ไปคุณใส่หัวอาหารบ่
ใส่หัวอาหารแล้วเว้ย
ใหญ่เลย
ไปติดหัวอาหารข่อยมันก็สิอ้วนขึ้นคราวเดียวหั่นแหล้ว
แม่น
อ่า
ถ้ามันอยู่นำข่อย
มีจักโตอยู่เฮือน
แปด
ป๊าด แปดโต
ขุนไปเลี้ยงไป
เออคุณ
ขายไปฆ่าไปเท่านั้นอยู่ซั่นแหละข่อย
อืม อืมอืมหมุนออกไปนำ
อืม
แต่ว่าอั่นคันไปติดหัวอาหารนั่น
มันอ้วนไว้อยู่อืม
ข้าวเดียวเด้นี่
มันบ่กินห้ำงัวตัวนี้
เอาไปบางหันก็ไปขุนหัวอาหารแหน่บ่
โอ้ยอาหารติจังว่ามันใหญ่ขึ้นวือๆเนาะคือเนาะ
อืม
ใหญ่ขึ้นกว่าเก่าบักหลายได้
อืมหมอนี่ก็อยากถ่ายกล้องเว้ย
อืมถ่ายโลด
เดี๋ยวนี้
ถ่ายง่วงงามเพิ่น
งัวงาม
งัวก็อยากถือกล้องคือกัน
อืม
งัวงามงัวงาม
อืม
อืมงัวงาม บ่เห็นงัวดอกเห็นแต่ในคอก คันมาทางนี้บ่เห็นงัว
อืมสน
หาเอา
อืมเบอร์สิเอามาได้นี่ร้อยหนึ่ง
ค่าสวน
อืมร้อยหนึ่ง
อ๋อมีค่าสนอยู่ติ
จ้างเขาเด้ค่าเสือกบ่
เออ อืมเขาจ้างเขาสนอีกพร้อม
แล้วว่าก็สนให้ซื่อๆ
บ่แม่นสนให้ซื่อๆเด้
เอาคือเขาคือบ่สนให้เจ้าซื้อๆจะซื้อมาบ้าน
อืม ผู้อื่นไว้สน
โอ
บ่แม่นได้สมหมาย
้
ค่าสนก็ร้อยหนึ่งเด้นี่ กูว่าสนไว้โลดกูว่ามัน
สนโลดแหล้ว
ง่าย
สิไปเบิ่งว่า
เออไป